สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮมี่ค่ะ
ทรายค่ะ
กิตินันครับ
นินิวค่ะ
โอ้โห
ผมก็ไม่มีหรอกนะ
เต็ม
โอ้
ผมก็ไม่มีอะไรหรอกนะ
ทำไมวันนี้เราต้องมาทำอะไรที่แบบพิเศษแบบ
เออนั่นน่ะสิ
ใช่ไหมล่ะคะ
นี้นอกสถานที่แบบสวยๆแบบ
เออ
อ๋อ
นี้
เราไม่ได้พามากินค่ะ
เออ อ้าว
ใช่ค่ะ
อ้าวทำไมแล้ว
อ๋อ
พามาทำอะไรเนี่ย
วันนี้จะทำอะไรอ่ะ
เราจะมาคุยเมาท์มอยกันใน
อ๋
อ่าใช่
รอบหนึ่งปีหนึ่งปี
อ
หนึ่งปี
ปี
ที่เราจัดรายการเขาว่าอร่อย
ครึ่งเออ
ใช่
อืม
มา
ใช่แล
แล้ว
วันนี้เราจะมา
้ว
sum up รวมทุกอย่างสรุปให้ทุกคนฟังว่า
ใช่
มายำแซบ
หนึ่งปีครึ่งที่เราทำรายการมา
อ่า
มีอะไรที่เราชอบกินบ้าง
ส่วนตัวนะคะชอบหมูปลาร้า
อ๋
หมูปะเฮ้ย
อืม
อ
เทปนี้คนก็ดูเยอะ
ใช่ มันได้
เยอะ
ใช่
บรรยากาศไงปูเสื่อแล้วก็นั่ง
เออ
เออ
กินกันน่ะ
ดู
แล้วทำไมชอบร้าน
ดู
บ้าน
นี้อ่ะ
บ้านๆพื้นๆเออ
มันแบบบ้านๆเป็น local นิดนึงกิตินามีอะไรร้านไหนอร่อยที่สุด
ใช่
นั่นสิ
อร่อยที่สุดใช่ไหมเออก๋วยเตี๋ยวต้มยำดีโบคาเฟ่
เป็น
โอ้
เฮ้ย อยู่ที่
ย
ที่
หัวหินค่ะ
เออ
หัวหิน
ร้านนี้
เป็นเทปพิเศษเหมือนกัน
ๆคิดเหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่เป็นร้านที่มีน้องหมาเนาะทำไม
อ่า
ใช่
ทำไมถึงชอบร้านนี้
ใช่
คือมันมีความเผ็ดเข้มข้นถึงใจเลยนะเครื่องก็
นี่
อืม
จัดเต็มด้วย
เออใช่
เออ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวอ่ะท็อป
จำได้
อืม
ปิ้งหลากหลายอร่อยดี
จริง
ท็อปปิ้งหลากหลาย
ด้วยอืม
จริง ราคาก็หลากหลาย
อ่าใช่
ส่วนของเฮอร์มี่ค่ะ แน่นอนว่าเป็นของที่อร่อยแล้วก็ราคาแบบสมเหตุสมผล
ยังไง
ซึ่งนั่นก็คือ
อืม
อะไรคะ
ร้านสปาเกตตี้ร้านพาสเทล
โอ้ย
พาส
นั่นเอง
เฮ้ยอันนี้
เทล
ใช่
อร่อย
อร่อย
อร่อยจริง
อื
อ๋อ
ยอมใจแล้ว
ม
แต่นอกจากอาหารแล้วเราจำได้ไว้ยเหอะมีไปโหนอะไรตรงนั้นเขาลูก
ยังเป็น
ทำไมอ่ะ
อะ
มีการโหน
โหนเสา
โหนเสาชิงช้าหรือเปล่า
เสาหักไหม
ไม่ใช่ เสาเกือบหัก ไม่ใช่แต่อร่อย
อ๋อ
ไปอร่อยอร่อยจริง
จริงๆอร่อยถึงขนาดแบบว่าทีมงานพวกเรายังตามมากิน
อ่า
ใช
ซ้ำๆหลายรอบ่
เออเออเออ
เลยมีเทปอื่นอีกไหมคะที่แบบว่า
ที่ชอบอ่ะ
ชอบชอบมาก
อืม
ที่ชอบคือเราไปตะเวนกันเว้ยที่จุฬาแกเด็กไง
ฝรั่ง อะไร
อ๋อ
อ๋อ
จุฬา
เด็ก
เด็กจุฬา
อ๋อ
จุฬาไง
ทำไมถึงชอบจุฬา
อืม
แบบว่าเราได้ตะลุยด้วยกันนะเราไปแบบว่าเป็นแพ็คแพ็คทีมกัน
อ่า
เออใช่แล้ววันนั้นเราไปทำ
นะ
อ๋อ
หลายเทปม
หลายร้า
สี่
าก
สี
นเนาะ
สี่สี่
่
ใช
ร้านเลย
กิน
ร้าน
่
นะ
เหนื่อยมากจำได้เอาของท่านชาย
เออนะคะ
อ่ากะเพรา
กะเพราอะไร
กะเพร
ตี
ตี
า
บุญส่งอ่า
บุญส่ง ทำไมถึงชอบร้านนี้
ก็คือมีความรู้สึกว่าเรากับนินิวเนี่ยเหมือนกับเล่นกันสนุกสนุกอ่า
โอ้ใช่เทปนั้นเขามีการแบบโรแมนติกกันมาก
นึกถึงความหลังเลยสิ เราเดทกันค่ะเราไปเดท
ไม่เชิง
เดินบน
กัน
โรแมนติกตลก
สะพานอ๋อตลก
ใช่
ตลกมากกว่า
อะจริงจริงของพี่ทรายอะคะ
จ้ะ
ชอบขนมปังเจ้าเด็ด
ขนมปังปิ้ง
อ๋อขนมปัง
โอ้ย
ใช่ชอบบรรยากาศ
อืม
อืม
ชอบแบบว่าบรรยากาศแบบ
อ๋อ
นางชอบต่อคิวค่ะ
ร้านกลางคืน อ่ะใช่ เหมือนแบบว่าได้ต่อคิวได้แบบ
อ๋อ
อืม
เห็นบรรยากาศผู้คนอะไรอย่างเงี้ย
ติดกันเลยเฮอร์
ยังไงเฮอร์
อ่า
มี่
มี่ดอง
ชอบอะไรคะ
ชอบอะไรที่มันสลัวสลัวมืดมืดๆเออ
ที่ไหนอ่ะ
ที่ลับ
ชอบร้านไอ้นี่
อะไรอ่ะ
ปูอบวุ้นเส้น
เออ
อ๋อ
ออกจากปู
อ๋อ
สาวสาวอบ
อบคือแบบ
โอ้ยร้านนี้ก็ฟิน
อันนี้ก็อร่อยแต่แบบที่อร่อยกว่าคือแบบ
เออเออ
ในรายการมันดูกลมกล่อมมากที่สำคัญคือแบบปูเนี่ยนะแบบอืมน่ากินกุ้งก็น่า
เนาะ
อ๋อ
เนื้อมาเต็มแล้วสดๆ
กินคือแบบ
อ๋อ
ด้วยนะ
ใครได้ดูเทปนี้รับรองต้องตามไปกินแน่นอน
ใช่
อืม
แต่รู้ไหมคะ ร้านสมศักดิ์ปูอบที่หนูชอบเนี่ยไม่
อืม
อืม
ได้ชอบแค่คนเดียวนะ
อ่
ทำไมคะ
อืม
มันยัง
า
ทำไมคะ
ไปตรงกับผลโหวตจากที่คุณผู้ชมเขาโหวตมาด้วยในรายการ
อ๋
อ๋อที่เราเปิด
ข่าวเด็ด
อ
โหวตไง
Manager ใช่แล้วก็ในอินสตาแกรมเขาว่าอร่อยของเรา
เออ เออเออ
อืม
ค่ะ
เขาได้โหวตให้ร้านสมศักดิ์ปูอบเป็นร้านที่แบบชื่นชอบมากที่สุดด้วย
อื ม
อุ้ย
แต่ต่อจากนี้เราก็ยังมีร้านอื่นๆอีกใช่ไหมที่
อืม
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ได้มีการจัดอันดับสิบอันดับ
จัดอันดับมา
ใช
สิบอันดับ
่
ว่าอันไหนเรตติ้งเป็นยังไง
อ๋อ
ใช
บ้าง
เออสิบ
่
เออ
อันดับร้านที่มีคนดูยอดวิวเยอะที่สุด
คนดู อืม
อ่า
อันดับที่ สิบ เขาว่าอร่อย สอง ข้าวยักษ์กะเพราหมูไข่ดาวร้านยอยักษ์ อันดับที่ เก้า เขาว่าอร่อย เก้า สตรอเบอรี่ชีสเค้กคาคิโคริร้าน After You อันดับที่ แปด เขาว่าอร่อย ยี่สิบ น้ำปลายี่ห้อไหนทานกับข้าวอร่อยที่สุด อันดับที่ เจ็ด เขาว่าอร่อย อี พี หนึ่ง มาม่าโอโห ร้านข้าวต้มเป็ดเจโอ อันดับที่ หก เขาว่าอร่อย สิบเจ็ด เนยราดนมขนมปังเจ้าอร่อยเด็ดเยาวราช อันดับที่ ห้า เขาว่าอร่อยเป็นพิเศษ สาม แข่งกินติ่มซำแมนคิทเช่น ชิงเดอะเข่ง thailand อันดับที่ สี่ เขาว่าอร่อย ห้า ชีสชิคเก้นการบี้ร้านยูเวเน่ อันดับที่ สาม เขาว่าอร่อยเป็นพิเศษ สอง แข่งกินซูชิสายพานบุฟเฟ่ในตำนานโคโซซูชิ อันดับที่ สอง เขาว่าอร่อยเป็นพิเศษ หนึ่ง ท้าแข่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ชัยในตำนาน และอันดับที่ หนึ่ง เขาว่าอร่อยเป็นพิเศษ ห้า แข่งกินแซลมอนร้าน All Day All Night ศาลาแดง
ครบแล้ว
และนี่ก็เป็นสิบ
อืม
อันดับเนาะที่
เออ
อืมใช่แล้ว
ผู้ชมเข้ามาดูเยอะที่สุดในรายการเขาว่าอร่อยของพวกเรา
อ่า ก่อนจะจบรายการเราอวยพรปีใหม่ท่านผู้ชม
อืม
อือหือ
นะนิดนึงนะ
อ่าดี
อืมได้ครับ
เออให้คุณกิตตินันเป็นตัวแทนแล้วกันค่ะ
ครับผมก็ขอให้ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเป็นปีที่สำหรับทุกคนนะฮะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทั้งวันนี้และก็ตลอดไปขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ับ
ที่ติดตาม
ะ
ตาม
รายการของเรา
ใช
แล้วก็อย่าลืมปีหน้าๆก็ยังมีเทปต่อๆไปอีก
เอ่ อ
อ่
อืม
ก็อย่าลืม
อ่า
า
ช่วยกันดูช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆนะคะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ Happy New Year ค่
ค่ะ สวัสดีปี
Happy New Year บ๊าย
ะ
ใหม่ค่
บายค่ะ
บ๊ายบายครับ
ะ